ราวชิงทรัพย์มากมายงั้นผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค 9ก็เลยให้ระดม 7 ถึง 11 เนี่ย ก็ได้อาวุธปืนได้ทันน่ะนี่ขนาดรถเนี่ยแล้วมันก็มีปัญหาเราสกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันเป็นที่ผมก็เป็นตัวแทน ของผู้บัญชาการให้ช่วย จำเป็นไหมต้องถามพี่ออนก่อนคุณออนนะ เหรอ เยอะไปหมดตรงนี้มันก็เกิด
เอาเจ้า
นี่ก็ลูกซองพับฐานของเราตำรวจยังไม่มีเลยอ่ะ นะเอาทำท่าเหมือนทำเท่าอ่ะ ก็เดี๋ยวช่วยไปดูเรื่องรถแต่ว่ามันเยอะขนาดไหน
เตือไม่แค่ไปแต่เนี่ยเราแต่เยอะ
เอ้ย น้องเมาส์ครับ ห้องน้องมาแจ้งรายการดิ
ฟิวหายไปเดี๋ยวกำลังเดินทาง ทำจริงจับน้ำกระท่อมได้อีก
เอามาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเอาโต๊ะมาต่อ
Cạnh đấy đây thì hãy dịch khi mình ถ้าไม่ยึดอันยึดจะ
นี่สรุปให้เรียบร้อยนะประมาณกี่คัน วันชัยคนสรุปให้ผู้บัญชาการด้วยผู้บัญชาการบอก MPR มันอย่างเงี้ย
เนี่ยน่าจะสวย
ป้ายเนี่ย เยอะ ก็ไม่รู้เวลาไปก่อเหตุก็ไม่รู้คันไหนมาเลยช่วงนี้
แล้วถ้าเอามาจอดอย่างนี้
ฮะ